เฮ้อน้องเมื่อไหร่แม่น่ะจะย้อมสีผมสระผมเสร็จสักทีเนี่ย น่านะสิพี่นิชา ขอดู TikTok ได้ไหมหนูเบื่อ เล่นเกมก็ได้ พี่ลืมพกมือถือมา มือถืออยู่ที่บ้าน อ้าว เบื่อจัง อีกกี่นาทีถึงเสร็จเหรอคะ อ๋อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะสิบกว่านาทีเลยอ่ะ อ๋อ ไม่อยากแล้วอ่ะ คุณลูกค้าจะรับสีไหนดีครับ จะเอาสีออโรสหรือเอาสีปลาแซลมอนครับ เออเอาสีปลาแซลมอนทาริยากิได้ไหมคะ ไม่มีทาริยากินะครับ มีแต่สีน้ำตาลนะครับ ที่มันเป็นสีทาริยากิทาริยากิกับสีดำครับ น่าสีออโรสก็แล้วกันนะคะ ออโรสนะครับ เออ นะครับ อืม ต้องสระผมก่อนเลยอืม อืมอืมเอากลายผมกลายเป็นผมเปลี่ยนสีผมของตัวเองนี่ โอเคย้อมสีผมของผมเหมือนเดิมโอเค นี่นะครับคุณต้องใช้นี้ โอเคค่ะค่ะ โอเคครับ นี่มันเอาไว้นี่มันฟองน้ำถูล้างจานไม่ใช่เหรอคะคุณจะมาถูผมฉันได้ไงเนี่ยโอ้ผมขอโทษครับอืมผมตาฝาดไปหน่อย ว้าย โอเคคุณลูกค้าครับเสร็จแล้วครับเช็ดผมได้เลยนะครับ ค่ะ โอเคครับคุณคุณไปเป่าผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมเซ็ตทรงผมทำอะไรผมให้คุณนะครับเอาผมยังไงดีครับเอาผม ลอนๆนิดหน่อยแล้วก็ตรงๆนิดหน่อยอะค่ะเรียวมาได้แค่อย่างเดียวครับจะเอาจะเอาตรงหรือลอนครับมันเอาลอนก็ได้นะคะ เอาสวยๆนะคะ ครับปีผมก่อนนะ ลอนๆใช่ไหม เฮโปร ใช้เนี่ยผมโปรเลย ตัดริมๆให้นะครับแต่ว่าผมสวยครับ ค่ะ <laughs> ผมจะใช้นี้ครับ ปี๊บอ่ะปี๊บ เสร็จแล้วครับว้าวสวยจังลอนๆหน่อยเนี่ย คุณสามารถไปแต่งตัวก่อนได้เลยนะครับค่ะฉันใช้วิธีวาดได้สามสองหนึ่งเสร็จแล้วขอบคุณนะคะเดี๋ยวดิฉันโอนตังไปให้นะ ครับหืมร้านทรงผมที่เนี่ยเจ้าเด็ดเลยเนี่ยทำผมซะดีเชียวแถมนะ ไม่มีสารเคมีอีกด้วยล่ะ แม่คะหนูขอตังค์ ห้าสิบบาทได้ไหมคะ เออเดี๋ยวแม่โอนตังไปให้ไหม หนูลืมมือถือมา เอาเหรอลูก โอ้ยแม่คิดว่าเนี่ย ผมอ่ะมันยังไม่แห้งเลยอ่ะ เออแล้วผมของแม่นะแม่ก็เบื่อทรงผมนี้ด้วยเดี๋ยวไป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 ให้พี่เขาทำผมต่อดีกว่า เอาเมื่อกี้จะเสร็จแล้วทำไมแม่ให้ไปทำต่อเนี่ย นั่นนะสิอย่าบอกนี่ต้องรออีกอ่ะ โอ้นั่นสิ นี่น้องค่ะน้องค่ะ พี่ยังอยากเปลี่ยนทรงผมมาแล้วผมอ่ะพี่ก็ยังไม่แห้งด้วยอ่ะ โอ้พอดีคุณลูกค้าจะเลือกทรงผมไหนดีครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อืมอุ้ยทรงนี้สวยแฮะอ่ะทรงนี้แหละค่ะ ได้ครับผมผมขอใช้เวลาทำอันนี้ก่อนนะครับ โอเคครับคุณจะได้เห็นหน้าผมอุ้ย <laughs> คุณมีเขายูนิคอร์นด้วยเหรอคะ <laughs> เอาครับเอิมเอาทรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับต่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วครับ ว้าว ขอย้อมสีผมต่อได้ไหม น้องๆเออได้ครับคุณลูกค้าจะรอบสีอะไรดีครับ เออสีทองได้ไหม สีทองกระหล่ำ สีทองกระหล่ำครับ อ๋อใช่น้องลองเทสดูได้ไหมอะพี่อยากเห็นอะ ว่าสีเนี้ยมันเป็นสียังไงอะ สองสีเนี้ยน่าลองมาก มันจะเป็นสีนี้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็สีนี้ครับ โอ้ยไม่อันนี้ดีกว่าลองสีนี้บ้างสิ มันก็จะเป็นทองทองเหลืองๆนะครับ ทองเหลืองๆหรอน่าสนใจดีนะ แล้วนี้ล่ะ อุ๊ยอันนี้สวยค่ะขอนี้เลยค่ะ ว้าว เสร็จแล้วครับว้าวขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวผม นี่ให้คุณนะครับ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ทำผลลอนด้วยได้ไหมคะ เออผมคุณลอนอยู่แล้วนะครับอ๋อใช่แล้วสิเช็ดผมให้ด้วยค่ะ ครับ เออว่าแต่ว่า เดี๋ยวผมบีบครีมให้หน้านะครับมันจะทำให้หน้าคุณเนี่ยสดใสเหมาะมากเลยครับ โอ้ค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะกี่บาทเหรอคะ เออร้อยกว่าบาทครับค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์นะคะ เออไม่เอาดีกว่า เออน้องน้องน้องคะหวีผมให้พี่หน่อยสิช่วงนี้พี่ไม่ได้ค่อยหวีผมเลยอะ ได้ครับวันนี้รวยแน่เลยลุนี่ลูกค้าคนเดียวเนี่ย โอ้ยพี่นิชาหนูไม่ไหวแล้วอะแม่ช้าจัง โอ้หนู หลับสักแป๊บก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เหนื่อยจังเมื่อไหร่แม่จะเสร็จเนี่ย แม่นานจัง ถ้าเกิดว่าเราแอบหนีไปล่ะ <laughs> อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องช้าแล้วสิแล้วก็หนีออกไปเลย เราแอบไปเลยไอ้หนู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 จะไปไหน ปะอุ้ยเอาละมาจับเขาเขาจับได้ หนูจะ เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ คือหนูว่าค่ะหนูป้าวะค่ะ ไปนั่งที่เดิมเลยห้ามออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวโดนรถชนขึ้นมานี่ พ่อแม่หนูเสียใจเลยนะ ค่ะ ไม่เชื่อหรอก มันเท่ดีแฮะ เอามาบังดีกว่า เอ๊ะอะไรนะ อะไรอะไรน่ะ ไม่หนังสือพิมพ์มันขยับได้ไม่มันไม่มีคนหรอก อะจึบอะจึบไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ต้องถือสองเล่ม ใครก็ไม่มีใครเห็น เอ๊ะ อะไรน่ะ เปล่าฉันคือหนังสือพิมพ์ ฉันคือหนังสือพิมพ์ฉันคือหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เหรอมั้งทำเถอะ เดี๋ยวทำไมหนังสือพิมพ์มันอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ อ้าวหนังสือพิมพ์หายไปไหนน่ะ อ้าไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ในที่สุดแล้วก็หนีออกมาสำเร็จ กลับบ้านดีกว่า เดินมาก็ระยะเวลาหนึ่งแล้วว่าจำทางกลับบ้านไม่ได้ว่าเครื่องวักก็อยู่ที่บ้านด้วยอะสิ ทำไงดีนะเนี่ย งงแล้วอ่ะเดินมาก็ระยะเวลาหนึ่งอ่ะถึงตลาดแล้วเหรอหิวข้าวจัง หิวจัง พี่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 มีอะไรให้หนูกินไหมอ่ะหนูไม่มีตังค์อ่ะ หนูหิวข้าวยาวอ่ะ โอ้ หนูไม่มีตังค์สักกี่บาทเลยอะมีแต่ศูนย์บาทอะลืมพกกระเป๋าตังค์มาค่ะ หนูหิวข้าวจัง น้องครับน้องครับเอาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้นะครับ หนูใช่น้องทีก้าใช่เปล่า ใช่ค่ะหนูหิวข้าวค่ะ อืม เดี๋ยวพี่ให้ขนมฟรีเอาเปล่า เอาค่ะ จะเอาไส้กรอกข้าวโพดไหม <laughs> เอาอะไรก็ได้อะค่ะ ฟรีใช่ไหมคะ ฟรีสิเดี๋ยวพี่ให้ขนมปังนะ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ให้ดีกว่า อ่ะให้นะครับ ฟรีนะ ขอบคุณค่ะ อืม แล้วทำไมพี่หนูไม่มาหรือพ่อแม่ไม่มาด้วยแล้ว เออพี่คะพอดีหนูแอบออกมาค่ะ เออถ้าพี่ พี่เห็นพี่หนูหรือพ่อแม่หนูนะคะ หรือญาติหนูก็ตาม อย่าไปบอกใครนะคะ ว่าหนูแอบมาคนเดียว ไม่นั้นนะ หนูโดนแน่เลยค่ะ โดนแน่ เอาเหรอ อย่างนี้จะดีเหรอ เดินมาแล้วมีคนแปลกหน้าลักพาตัวขึ้นมาทำยังไงฮะ <sighs> นี่หนูต้องระวังโจรแถวๆนี้นะ โจรแถวๆนี้มีตั้งเยอะแน่ อย่าไปอยู่ใกล้คนโจรพวกโจรนะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เฝ้าหนูให้เองนะ ถ้ามีใครมาหาหนูอ่ะ หรือให้ขนมหนูอ่ะ หนูอย่าไปรับนะอ้าวแล้วของพี่อะคะ ของพี่กินได้สิร้านเนี้ยร้านสะอาด หนูก็เคยกินร้านร้านพี่ประจำอ่ะ นั่นน่ะสิคะ <laughs> ขนมมันละกี่บาทเหรอคะ ห้าบาทอะหนึ่งชิ้นห้าบาท สองชิ้นสิบบาท เหรอคะแล้วน้ำอะคะสิบห้าบาทฮะ อ๋อจริงเหรอคะ ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ชอบซื้อมาฝากหนูประจำเลย ค่ะ สดชื่น ขอบคุณนะคะ จ้า เอาน้ำไปด้วยพี่ให้ไปเว้ย ขอบคุณค่ะ เป็นบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันวันหลังนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยกินไปแล้วก็ยังไม่อิ่ม กินขนมปังไปแค่กับชิ้นเดียวเอง อุ๊ย กด เอ ที เอ็ม ดีกว่า กด เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์เฮ้ อะไรเนี่ย ฮึม แล้วลองกดมั่วๆดีกว่าเผื่อตังจะขึ้น แต่เรามีตังเหรอ ช่างมันเถอะลองกดไปเถอะ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เอาแล้ว คุณลุง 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 เอาทิก้าไม่ใช่เหรอ แล้วพี่แล้วพ่อหนูล่ะ แล้วแม่ด้วย ทำไมไม่อยู่กับหนูล่ะ หนูมาคนเดียวหลงทางเลย เดี๋ยว เดี๋ยวลุง พากลับบ้านไหม เออเปล่าค่ะ ลุงมานี่ ว่าไง ดูตู้ เอ ที เอ็ม สิคะ มันขึ้นอะไรไม่รู้ อ้าว นี่มันพังแล้วไม่ใช่หรือ อืม ทำยังไงดีนี่ เครื่องพังแล้วเนี่ย หนูไปกดอะไรเลยหรือเปล่า หนูกดทุกปุ่มเลยค่ะ เอากดทุกปุ่ม กดทุกปุ่ม ตู้ก็พังหมดเลยอะ แม่ หนูจะทำทำไมเล่า ก็หนูอยากเอาตังค์มาซื้อขนมกินน่ะ โหแหม่แล้วกดมั่วรู้หรือเปล่าว่าปุ่มมันกดยังไงเอ้าเห็นไหมตู้พังเลย ตู้ละหลายบาทแน่ ไปเลย อ๋อรู้หนูหิว ไปร้านนู้นสิ หนูกินไปแล้วหนูไม่อิ่ม ก็ได้เดี๋ยวลุงให้เบอร์เกอร์กินไหมล่ะ กินฟรีนะอืม ให้ชิ้นนี้ดีกว่า เอาไปฟรีแล้วออกไปจากร้านลุงนะ ค่ะ ลุงไม่ได้ใจร้ายใจโหดใจดำสักหน่อยนะ ลุงก็แค่อยากให้หนูออกไปก่อน เดี๋ยวพ่อแม่หนูหาหนูไม่เจอแล้วระวังคนแปลกหน้าด้วยนะ เดี๋ยวลุงพาไปส่งไหม ไม่ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ แล้วเอาขวดน้ำไว้แต่บนหัวเดี๋ยวก็ตกลงมาถกแตกแตกหมด เอาไปพาไปไปหาพ่อแม่หนูซะ เดี๋ยวพ่อแม่หนูโกรธหรอกเอาไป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 เถอะไปซะ ค่ะ เอาแล้วสิเราทำตู้ เอ ที เอ็ม พัง ขอโทษด้วยนะตู้ เอ ที เอ็ม อ้า อู้ ผมฉัน สวยมากเลยล่ะค่ะหุยร้านเนี้ยดีจังเลยอย่าทำผมถูกใจหมดทุกทรง เออทรงคุณก็สวยเหมือนกันนะคะ ว้าว ขอบคุณนะคะ ครับ หุยผมทรงนี้ถูกใจ อาลูกเอาลูกหลับเหรอลูกลูกตื่นได้แล้ว อ๋อ ทีก้าว่าเอา เอ้าทีก้าไปไหนล่ะลูกโอ้ยลืมใส่แว่น แล้วทีก้าล่ะลูกหนูหนูไม่รู้หนูหนูนี่หนูไม่รักษาน้องเลยเหรอน้องหายไปไหนแล้วเนี่ย หนูหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วหนูไปทำอะไรมาน้องหายไปแล้วนี่น้องไปไหนไม่รู้ หนูก็แค่หลับอะค่ะแล้วตื่นขึ้นมาน้องก็หายไปเลยอะค่ะ อย่าบอกนะว่าน้องหนีจาก อ้า อย่าบอกนะว่า ทีก้าน่ะหนีออกจากที่นี่น่ะเอาแล้วทีก้าอาจจะหลงทางแน่ๆเลยอะ นี่หนูโทรหาทีก้าสิลูก โทรในไอโม่ก็ได้ น้องไม่มีไอโม่จำไม่ได้หรอคะไอโม่น้องหาที่โรงเรียน นั่นน่ะสิมือถือล่ะ มือถืออยู่ที่บ้าน เอาทำยังไงเนี่ย แล้วหนูก็ลืมมือถือหนูอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ แล้วทีก้าหายไปตอนไหนไม่รู้ กว่านี้นะทีก้าไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าไปซนป่วนเมืองที่อื่นอีกเนี่ย เอาแล้วแล้วแม่ก็จะมาทะเลาะอะไรกันอยู่เนี่ย ไปหาทีก้ากันแล้วสิคะ โห แม่คิดว่านะให้คุณผู้ชมหากันดีกว่า เพราะตอนนี้ก็ ก็สิบห้านาทีแล้วเนี่ย นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาแล้วทีก้า ถ้าใครเห็นทีก้าหรือทีก้าไปไหนอ่ะ คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ เอาแล้วน้องเราไปไหนอีกแล้วเนี่ย อย่าบอกนะโซนป่วนเมืองอีกแล้วเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ เอาแล้วลูกแม่ ไปหากันเลยลูก ค่ะ ว้าว เออยังไม่ได้จ่ายจ่ายตังค์เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาเอา สงสัยโอนตังค์ละมั้ง